พ่ออะไร เอาไข่ค่ะ
แจกฟรี
เหอะ
จ่ายตังค์เท่าไหร่ล่ะ
ค่ะ อันนี้ไข่เอาโทรศัพท์มาคิดสิลูก20 ฟองใช่ไหม70คูณ20 ฟอง1,400ส้ม800ส้มเมริดา800 2,200จ้ะพ่อโอนหรือว่าไงอันนี้โอนได้เอาที่โอนให้คุณพ่อหน่อยจ้ะพ่อ
ไม่มี
เอา
โทรศัพท์
อ๋อแล้วก็เงินสดได้เงินสดเนาะเงินสด
มี2 บาท เขาบอกแจกฟรี
ไม่ได้ใครบอกแจกฟรีหนูยังไม่พูดเลย
เอาละบันทึกเทปไว้เนี่ย
หนูบันทึกค่ะพ่อไม่ได้เราส้มหนูพ่อจะคืนอย่างงี้ไม่ได้นะ
บันทึกเทปไว้ข้างหลังแล้วเนี่ย
เอาที่พ่อเทเอามาไม่ได้เลยพ่อทำเล่นได้ยังไงอ่ะไม่ได้คุณใจรถก็ไม่ได้หนูจะเอาเงินหนูขายของไม่ได้คืนไม่ได้ว่ะ
มีแต่กุญแจรถเนี่ย เอาแล้ววะ
อีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว ทำไงล่ะ
จ่ายเงินสดนี่เขาก็จ่ายเงินสดหนูอ่ะ
งั้นถือไว้ก่อน
ติดไม่ได้หนูไอ้นี่ของหนูต้องขายคนอื่นของไงพ่อ
เพราะว่าไปฟังใครมาแจกฟรี
พ่อฟังใครมาจากฟรีหนูยังไม่พูดเลย
ไม่รู้โดนหลอกมาแล้วเนี่ย
ไอ้นี่ส้ม
ขอเงินด้วยค่ะ 2,200 พ่อ
ลังละหมื่นนะซื้อมาเนี่ยลังละหมื่นนะเนี่ย
ตังมาดิ
คุณจิตดีคุณจิตดีดูอยู่นะคุณจิตดีเขากำลังรับชมแล้วพ่อทำอย่างนี้ไม่ได้ไง หนูยังไม่ได้บอกเลยว่าเราแจกฟรีไงพ่อ
มี
ติดต่อโหนกระแสเลย
ไม่ได้ค่ะเพราะว่า2 บาทไม่ได้ใครจะขายโลละ2
เข้าไปโหนกระแสกับหนู
บาทพ่อน่ะตลกกันสิหนูจะขายโลละบาทยังไงก็พ่อต้องจ่ายเพราะหนูคืนไม่ได้มันส้มใส่ถุง
แล้วทำไงล่ะทีเนี้ย เดี๋ยวรอเดี๋ยว
ไหนอะแม่
แล้ว
ไปเอาตังค์บ้านก่อน
เมื่อกี้ 2,200
ไม่ได้พ่อจะเอาตังค์ที่บ้านไม่ได้ก็ต้องเอาที่นี่สิหนูจับตัวเนี่ย
เอาที่ไหนมันไม่มีเนาะ
อ่ะแล้ว2,200ไงไข่ลูกละ70 2,200ไงไข่ลูกละ70อ่ะคุณพี่ก็ถือให้เขาสิ
อ๋ออะไรเราถึงแล้วจ่ายยังไงเรา
ก็ต้องจ่ายแล้วหนูไม่ยอมพี่มาด้วยกันน่ะอ่ะแล้วยังไงเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าคะหนูไม่ยอมอ่ะก็ถ่ายคุณลุงด้วย
ไม่ใช่อะ
พ่อมาดีก่อน พี่เป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ
เออ
เพื่อนก็ต้องช่วยกันสิพี่เพื่อนไม่ช่วยเพื่อนหรอ
เคยรู้จักก็เฉยแล้วไม่เกี่ยวอะไรกันแล้วล่ะ
แต่รู้จักกันใช่ไหมคะคุณพ่อ
รู้จักในกินเหล้า
กินเหล้าด้วยกันแล้วเขาพร้อมช่วยเหลือใช่ไหม
เออ บอกติด
อ่างั้นก็ช่วยเลยค่ะพ่อ
ไม่เกี่ยวเลยเราจ่ายตังค์เราไม่เอาไม่เกี่ยว
ช่วยถือเลยค่ะ
เออ
รอเล่นแกล้งเล่นแจกฟรีค่ะ ถ้าชีวิตนี้ฉันมีพ่อเป็นตะลุงคนนี้เป็นเพื่อนนะไม่มีดีกว่า รอเล่นพ่อขอโทษดีนะนี่กินฟรีใครมากินเสียเงินล่ะอ่ะกินฟรีหยิบเลยนะแบบเมื่อกี้2,000ไม่หยิบ